สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งบ่าวก๊อปปี้ตัดข้าวเนาะ ผู้เพิ่นตัดข้าวอยู่ลุ่มพู้นแหละ จักเพิ่นตัดได้จักไฮ่เลย บันยากาศยามบ่ายยามเพลเนาะพี่น้อง งามงาม ข้าวนี่ก็ยังพันมีไผสุกปานใดดอก มีแต่นาบ่าวก๊อปปี้ แต่ก็จักนาผู้ใดทางไหนอีก เบิ่งบ่าวก๊อปปี้เกี่ยวกับป้าเพิ่นเนาะ นอกนั้นเขาคาเวียกเบิดกะ ก็เลยได้เกี่ยวสองคนสามคนกับมือกล้องนี่แหละ มือกล้องก็ขึ้นมาเอาน้ำ แล้วก็เลยมาถ่ายคลิปให้บ่าวก๊อปปี้เพิ่นตัดข้าว เบิ่งบันยากาศพี่น้อง ตอนบ่ายแดดๆ ซะพี่น้องเอ้ย แดดก็แดด พุ้นน่ะ นาท่งนั้นนะ เขาใส่รถเกี่ยวนะ เกี่ยวแล้วแล้ว เหลือแต่นาบ่าวก๊อปปี้ ก็เกี่ยวก็บ่ได้หลายดอกพี่น้อง คันใส่เครื่องตัดสองเครื่องกันนี่ จักนาจักไฮ่ สอง สี่ หลายไฮ่อยู่ อยู่ลุ่มพู้นก็มีเด้พี่น้องเอ้ย โอ้โห บันยากาศนั้นอยู่เฮือนเทิงเฮือนสูงมันก็สิงามๆ แน่ ป๊าด ท้องฟ้างามอีหลี สีฟ้าสีหยังคักแน่ โอ้ มีแต่ท่งไฮ่ท่งนาได้ละพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่คิดเบ็ด ได้บ่พ่อ ไปเบิ่งอันพ่อใหญ่คิดเบ็ดกันเนาะพี่น้องเนาะ จักเพิ่นสิได้ปลาจักโตจักโตเนาะ นั่นน่ะ นั่นข้าวโตบ่าวก๊อปปี้ลาวเกี่ยวมื้อแรกกะลงไปฮอดหั้นกะเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวมื้อเดียวกะแล้ว เกี่ยวแถวเทิงแล้วกะลงไปเกี่ยวแถวลุ่มอีก เกี่ยวแน่นๆ หน่อยเด้อนะ บ่าวก๊อปปี้ลาวใส่เสื้อดำเด้อนะ ป้าลาวเกี่ยวทางข้าง เกี่ยวก็เกี่ยวประดับคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ย่านฝนตกฝนรินลงมาอีก เขาว่าฝนสิตกมาแฮงมื้ออื่นน่ะ บ่ฟังฝน เกี่ยวอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวมันสุกแฮงจนสิก่อยเลยแหละ ไปเบิ่งอีพ่อใหญ่คิดเบ็ดก่อน จั่งไปเบิ่งบ่าวก๊อปปี้อันตัดข้าว ไปพี่น้องไป หนองกับหนองสุดเก่าสุดเคยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพ่อใหญ่สิได้ปลาจักโตเนาะ คิดเบ็ดหมานคือบ่าวก๊อปปี้อยู่บ่ อีพ่อใหญ่นี่ ไม่ใส่ ได้จักโตแล้ว เบิ่งในมือคิดเบ็ด หมานอยู่บ่นี่ มาเบิ่งอีพ่อใหญ่ ได้ปลานิลใหญ่แน่โตหนึ่งพี่น้อง แน่นี่ ปลาโตน้อยก็เอา พ่อใหญ่ก็เอา ใช่บ่โตน้อยนี่ ปิ้งดอกมันจั่งมัน
เลิกอยู่กระเทินมันถึ
ปลาดุกกะโตบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ปลานิลนี่โตใหญ่อยู่ ปลานิลบ่พ่อ เอาปลาดุกผัดคือบ่เอาพ่อ เอามาปิ้งกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ ยามเที่ยงอยากได้เว้าแล้วกะ สงสัยเฮาหิวข้าวแล้ว เฮาอยากกินกับปิ้ง พ่อใหญ่ก็หมานอยู่ แต่บ่หมานปานใด บ่าวก๊อปปี้เอาเราได้ปลาดุก
อยากมันตายอยู่
เบิ่งอีพ่อใหญ่ขีดเบ็ดนี่ ยามเที่ยงมันบ่หมานคือยามเช้าบ่ นั่นน่ะ เบิ่งมาลุ้นมาชมกันเบิ่งว่าอีพ่อใหญ่สิได้ปลาอยู่บ่ ได้ปลาตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ ตึกเบ็ดหมานคือบ่าวก๊อปปี้อยู่บ่ ปาน มีแม่ใหญ่ย่านมัน ย่านลูกเพิ่นบ่ได้กินนั่นน้ำแฮง เอาลงไปส่งเอง บ่ถ้ามือกล้องเนาะ ผู้ย่างทะเละทะเละลงแล้ว ย่านเขาหิวน้ำเพิ่นว่าแหละ ถ้ามือกล้องก็ซ่าโพด สิว่ามารับลมชมวิวเบิ่งปลานำพ่อใหญ่อยู่นี่ มันแน่น่ะ มันบ่อนตัวบางใหญ่หนึ่งได้นะ เพราะเอาสิดลงไปวางมันบ่อนพุ้น มันบ่อยากได้บ่ มามันกินหัวอาหารอิ่มบ่นี่ ต้องขีดเอาแต่ยามมื้อเช้า ตั้งแต่บ่ทันได้เกลือพุ้นเนาะ ได้ซ้ำสิเอาแล้วแหละ อันนี้มันก็เฮิงตัวเพื่อสิได้นี่ เพื่อเราสิได้ก็บ่แม่นของง่ายเด้พี่น้องเอ้ย ปลาดุกก็เอาโลดพ่อเด้อ พ่อเอาไปปิ้งกินกับตำบักหุ่ง เบิ่ง หนองกับบุ้ย ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ น่ะ คันเกลือน่ะ เห็นมันลอยดกเด็กดกเด็กอยู่ได้ปลาดุกกับพี่น้องเอ้ย ผู้ น้ำมันเป็นสีนี่ได้พี่น้อง มันบ่มีบ่อนเปลี่ยนบ่อนถ่ายน้ำบ่ออก เต็มหนองเลยปีกายนี่ พ่อใหญ่หมานอีหลีได้แล้วพี่น้อง หักโตบ่ใหญ่ นี่ๆๆ <laughs> ได้ปลานิล ปลาดุกมันบ่กินเบ็ด <laughs> คือพ่อใหญ่จอบซ่อมมาอยู่นี่แหละ แน่ คือปล่อย มันน้อยพี่น้อง พ่อใหญ่ปล่อย ปล่อยมันแล้ว มาลุ้นมาชมกันใหม่ ว่าสิได้ตัวใหญ่อยู่บ่ มันก็มีแต่โตส่ำนี้บ่จักนี่นะ หืม นั่นๆๆ มันตอดน้อยๆ น้อยๆ แล้วนะ ปลาซิวก็หลายอีหลีเนาะ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งบ่าวก๊อปปี้อันน่ะ ตัดข้าวเกี่ยวข้าวกับป้าเพิ่นสองคนสิได้จักไฮ่เนาะ ไปสอบไปถามเพิ่นเบิ่ง
ได้โอยลูกไม้อะ ตัดสองเทื่อมันก็คราวเดียว
ยังบ่ทันมา นี่พี่น้อง ไปเบิ่งบ่าวก๊อปปี้อันนั้น เครือหมากบวบก็งามอยู่ มีเลี้ยงหมูอีกนะพี่น้องเนาะ ดอกไผ่ผัดบ่เห็นปิด มีหมูพันธุ์อยู่สองโต ตื่น อู้ อู้ เบิ่งหน้ามันเป็นตาซังขนาด อีหยัง บ่ได้เกลือ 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 อยากกิน อยากกินหัวอาหารมันว่ะ งามอยู่ได้หมูพันธุ์เขาก็นี่ ได้หมูพันธุ์ เขายังบ่ทันได้สมดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ถึงขวบมันสมบ่วะ เขาจังบ่ทันสม หน้ามันเป็นตาซังอีหลีได้ แต่ว่าแม่นหนูเนาะ คล้ายๆ หนูหมูพันธุ์เหมือนกัน มาไก่บอนบ่าวก๊อปปี้อันตัดข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย แดดอีหลี แดดแฮงอีหลี ยิบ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 ไปเลย เมืองท้องฟ้าก็สีฟ้าแฮงขนาด เขาเกี่ยวข้าว ได้เฮือนพี่น้อง เฮือนโตขึ้นไปถ่ายอันบรรยากาศสูงๆ มาเฮือนมันอยู่สูง ยามลมก็ลมแท้ๆ บ่กล้าขึ้นนะพี่น้องเอ้ย ย้านมันปลิวไป ไปเบิ่งบ่าวก๊อปปี้ไป บาดนี้ไปลัดแมงมันเลย บ่าวก๊อปปี้เราก็เกี่ยวแล้วแล้วบ่ หิวน้ำแล้วบ่ เอาน้ำมาให้บ่าวก๊อปปี้กินก่อน เอาน้ำนี่ บ่ยอมกินน้ำเว้ย สงสัยบ่หิว
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วก็พอยา เอาน้ำให้บ่าวก๊อปปี้
น้ำมันบ่เย็น
น้ำเย็น น้ำเย็นแล้วพี่น้อง บ่าวก๊อปปี้ก็หิวข้าวแล้วก็สิได้ขึ้นแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ หิวน้ำอย่างแฮง เราสิกินยกเบิดตู้อีหลี ต้นโตมันบ่สุกก็บ่เกี่ยวเอา บ่ตัด
เอาน้ำมันมาเลย
บ่าวมาแต่บ่าวก๊อปปี้ก็ใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ห่มพี่น้องเอ้ย เอาจักห่ม
ไปจักกะห่มก่อน เพิ่นน่ะเซาเมื่อยกับเพิ่นหิวข้าวแน่ มื้อเช้าเพิ่นบ่ได้กินข้าว เพิ่นกินขนมแล้วเพิ่นอิ่มสงสัย บ่าวก๊อปปี้แล้วก็มาอยู่ใกล้หมูเนาะ เรามาดมขี้หมูได้ <laughs> หมูผู้สาวได้น่ะ หมูแม่พันธุ์เนาะ สิเอามาเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์
เอาไปตั้งขึ้นนั่นสีเขียว
คือสิเมื่อยแฮงขนาดเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ นี่แล้ว
<laughs> หิวข้าวก็พอหิวข้าว เพิ่นบ่ได้กินข้าวเช้าเลย บอกให้เพิ่นกิน เพิ่นก็บ่ยอมกิน
จักโมงเลยเนี่ย
จักโมงแล้วบ่ได้เบิ่งโมง เมื่อยแฮงก็บ่น่ะ
เบิ่งดูพี่น้อง แดดแฮง
มึงนั่น บ่าวก๊อปปี้เกี่ยวได้จังไห้ว่าไฮ่หนึ่ง อันไฮ่นี่เขาเอาเตียง เออ บ่แม่นเนาะ บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เรียกว่าไฮ่ใหญ่เลย บ่แล้วผัดข้าวบ่าวก๊อปปี้ ข้าวบ่าวก๊อปปี้อันตัดติดกันเลย แล้วก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นสองสามไฮ่ คิดว่าเป็นไฮ่ใหญ่เลยนะพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ นะ คิดว่าเป็นไฮ่เดียวกันเบิดเนี่ย มาแล้วเพิ่นมีคันนาอยู่ บ่าวก๊อปปี้เพิ่นตัดใส่คันนาเนาะพี่น้องเนาะ เรียกเพิ่นสิตัดใส่หยัง เบิ่งบรรยากาศนะ ท้องฟ้านะบ่มีก้อนเมฆจักอันเลยพี่น้องเอ้ย มีกันน้อยๆ นะ มันคือสิบังตะเวนบ่ได้ดอกเบิ่ง ป๊าด สมพอมันจังแดดแฮง แดดจนเป็นไฮเลยพี่น้องเอ้ย หยิบๆๆ น้อยๆ น้อยๆ นะ เขาเอิ้นว่าแดดเป็นไฮได้ บ่าวก๊อปปี้กับบ่ไหวเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ฮ้อนพี่น้อง มากินข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว
หากินข้าวกินน้ำแล้วบัด
ข้าวเช้าก่อน มากินข้าวเช้าครับ
อันนี้ก็สิได้ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวก๊อปปี้แหน่เด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟทำคลิปต่อๆ ไปนะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้อง